ก็สวัสดีกันด้วยนะ พบกับผมนะครับป่านุกนะกับรายการ S.O.C ครับกับเกม Mafia 2 นะครับผมใครอยากเล่นก็ ไม่มีลิงก์โหลดนะครับผมวันนี้ผมซื้อแผ่นแท้มา ก็จะมาเล่นเกมมาเฟียนะฮะ เกมมาเฟียนะก็เป็นเกมแนวแบบแอคชั่นอ่ะเหมือนคล้ายๆ GTA อ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะก็เรียกกันไปตามภาษา ภาษาคนไม่รู้จักนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆกัน ร้อยเหมือนกับ ถึงฉากก่อนให้มันถึงแบบ
My name is Vito Scaletta.
ถึงช่วง เวลานะ อันนี้ก็คือแบบมันโต แล้ว อ่ะ มันมีกิจการ
I was born in Sicily in 1925.
อะไรแล้วนะ มัน จะมาเล่าเรื่องถึงตอนเด็กๆนะ
That little guy's me.
เนี่ยตอนนี้มันอยู่กับพ่อ มันเนี่ย
I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house.
แม่งหนวดแม่งเยอะ พระเอกของเรานะ
I don't really remember too much about the old country,
ชื่อวิ โก้นะ นามสกุลอะไรไม่รู้
except that we were pretty hard up.
ลืม
And then one day my father decided it was time to move away.
ครอบครัวเขามี4คน นี่นะฮะ วิโก้เดินทางมาจากประเทศอิตาลีนะครับ เข้าอยู่ในอเมริกานะครับผมตอนเด็กๆนะ
Away from Sicily, across the ocean,
อ้าว กลัวอะไรวะ
to start a new life in America.
โอ้โห นี่ครับ ออกมาแล้ว ลงมาแล้ว คือว่า พ่อแม่ของวิโก้นะครับผม หวังว่าจะมาสร้างหลักสร้างฐานที่ประเทศอเมริกานะครับ
Never in my life had I seen anything as fantastic as Empire Bay. It was beautiful.
แต่แม่งหารู้ไหม ว่าความซวยกำลังจะมาถึงนะ
On the other hand, I'd never seen anything filthier, more disgusting than our new shithole.
คือแบบ พอมาแล้วแบบ คิดผิดไง ไอ้พวกมาเฟียพวกนี้มันครองเหมือนมันครองเมืองอยู่เป็นพวกแบบ มาเฟียนะ ฮะ เป็น
It was more like a nightmare.
จะมาทำงานน่ะแต่ว่ามันขู่แบบไอ้พวกซาดิสน่ะ
My father started working at the port for the guy who arranged our immigration.
ไอ้ซาดิสแต่ว่าไม่ใช่ พวกค้ามนุษย์อะไรอย่างนี้ดีกว่า
It was backbreaking work, and what little money he made mostly went to his booze.
พวก อาชญากรรม แล้วก็ครอบครัว โก้ต้องทำงานหนักนะฮะทำงานหนักอย่างมากเพื่อเก็บตังค์
Eventually, my parents sent me to school. I had to learn English.
นะ
Sure as hell wasn't going to do that in a neighborhood full of Italians. That's where I met Joe.
โอ้โหอันนี้วีโก้กับโจนะครับผมไป
Over time, Joe and I got to be best friends.
ขโมย อะไรเนี่ยเมื่อกี้มันเขาอ๋อขโมย
And since we were both poor and there wasn't much work around,
พวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะที่ร้าน
we started a little business of our own.
ร้านสะดวกซื้อ เฮ้ยมันใช่เครื่องร้านไฟฟ้าเหรอมันทองไม่ใช่เหรอ
Vito, this way! Throw me to bed!
และสุดท้าย
Shit. Okay, you bastard.
วีโก้ก็โดนจับได้นะครับผมวีโก้โดนจับได้และโจหนีรอดไปได้
Well, that one time it didn't work out so good.
โอเค
The year was 1943. America was at war, and the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of Sicily.
เขาก็ได้โดนจับเข้า คุกไปนะ
I was 18.
หลังจากนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่ สองเขาก็เลยต้อง
Nothing better than jail.
ถูกส่งไปเป็น
Who says you can't get money?
ทหารนะฮะส่งไปทหารแล้วก็ เขาเป็นทหารใน สถานะที่เป็นทหารของอเมริกาสายเลือด อิตาลี สายเลือดอิตาลีนะครับผมอันนี้ก็จะเล่าเนื้อเรื่องย่อๆนะครับผม
Operation Husky. I was assigned to the 504th Parachute Infantry. On the 11th of July, we were supposed to be dropped over the southern coast of Sicily.
อันนี้ ก็อยู่ในสงครามโลกครั้งที่สอง
But we got hit by flak
เป็นทหาร
way behind enemy lines.
นะตอนเล่าเรื่องของ ตัวเองตอนเป็นทหารนะฮะ
The only three of us made it. If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance.
แม่งจับคนแก่มา
So when Mussolini's soldiers came into the town and started rounding everybody up, we decided to return the favor.
เป็นตัวประกันอีกเหี้ย โอเค
Se nessuno parla, quest'uomo morirà.
นี่ มาดมึงเจอกู
Eh?
no อันนี้ทนไม่ไหวครับผมเราต้องยิงก่อนมันเราต้องเปิดนะ โอเคเราเปิด
All right, Scaletta, take the shot.
เปิดเร็วเปิด เปิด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  เปิด เปิดซิงเปิดซิงเปิดซิงโอ้โหเฮีย โอ้ย เฮ้ย วิ่ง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  โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นลุงใจเย็น
Salvare prigionieri prima che arriva l'esercito.
โอ้โหเฮียมันพูดภาษาแล้ววะ
This guy's saying there's more troops headed this way.
โอเคเร็ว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 
You and Williams take out that machine gun nest.
โอเคครับแป๊บ นึงครับ
Find the prisoner.
ก็มาแล้วครับผมเมื่อกี้โทรศัพท์เข้าจากแม่นะก็เลยต้องรับโทรศัพท์ก่อนนะไปดีอ๋อมันได้ช่วยเรา โอเค เฮ้ยเฮียตายแล้ว บรเจ้าบรเจ้าเลย พระเจ้าเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเครือ เฮ้ยโอ้ยโอ้โหโดนเนี่ยไปหนึ่งดอกนะ มันให้กดหนึ่งนะ อ๋อหนึ่งอะไรหนึ่งเก็บของ หนึ่งอีกรอบหนึ่ง หนึ่งอีกรอบหนึ่งคือจิบระเบิดเอาระเบิดไปกิน บาม เกิดมาเป็น โกโก้เขา อะไรวะโดนไฟไหม้ไม่ดำเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ นี่เลยอ่ะไม่ฟินเลย เหี้ยฟินคืออะไรวะ เฮ้ยมีปืนด้วยอ่ะเจ๋งอ่ะ ปืนกลไปด้วยดีกว่า ปืนเหี้ยเก็บหมดกูมีปืนกูสุขใจ เรามีปืนแล้วสุขใจนะเฮ้ยเอาปืนกลไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้อย่าตกใจเสียงผมนะ เอ้ยไอ้นี่ไม่คอฟคอฟนี่ คอมต้อยโอ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ยยังไม่ยิงสักลูกเลยมันยิงกูละ ระเบิดไปกินนี่ละนี่ละ หลบหลบนี่เจอเพื่อนกูออฟหน่อย ไปเว้ยเพื่อนเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวเปิดเองน้องเปิดเองพี่เปิดเอง เฮ้ยหนูยิงหนูก่อน หายไป หนูไม่ได้ตั้งใจยิงหนูไม่ได้ตั้งใจยิง เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไอ้หมวกหลุดหมวกหลุด นี่ ให้โคตรเทหน้าโคตรนิ่งเอาเฮียไม่ออกเนี่ย
Kick it in.
เอาเปิดดิเปิดดิเปิดเอาให้กูเปิดใช่ไหมโอเคไปไหนเพื่อนเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ คิว
Kick the damn door in, Scaletta.
เฮ้ยคิวไม่ได้ กดคิวนี่นี่นะเฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอานะลุงไม่เอานี่ฮะ เฮ้ยหลบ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 รู้เลยมี ยินเสียงแม็กนะเฮ้ยโอ้โอ้ เดี๋ยวใส่กระสุนกันได้17นัดจริงเหรอวะโอ้ยต้องได้เยอะอย่างนี้ดิ
Come on.
โอ้ยนี่ไง ขมอนยิงแม่งก่อนเลยเปิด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  เฮ้ยนี่กาด เละเละกระสุนเยอะ ไปเว้ยเพื่อนไปเว้ยเฮ้ยมันมาเกมนี้เฮ้ยเฮ้ยอะไรแล้วมึงจะอะไรกับเพื่อนกูวะ เฮ้ย เฮ้ยหลบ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  เฮ้ยพระเจ้าพระเจ้า เอ้ยไม่เอาอารมณ์ตลอดเลย นี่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 ถล่มร้าน โอ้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  เฮ้ยมีหมัดด้วยเหรออันนี้อะไรเนี่ย ปืนกระสุนซูมไกลตุ้ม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 โอ้โหเป็นกลกล โอ้เท่แบบนี้ชอบอ่ะชอบอ่ะ เชี่ยแม่งเจ๋งว่ะ แนว GTA เนี่ยแต่ว่า อาจจะภาพไม่สวยเท่าภาคใหม่ของ GTA นะแต่ว่าก็ อะไรล่ะอะไรล่ะ เฮ้ยมันว่ะ เชี่ยนี่มีเลือดถึงมันจะไม่เหมือนจริงแต่มันก็มัน เฮ้ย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  พ้องตายพ้องตายโอ้พระเจ้า ปืนใหญ่ชัยโยยิงมาได้ไงวะเนี่ย
Dicevo al mio amico di stare attento.
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
Di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
ปึ้ง ชิบหายแล้วตากูละ เฮ้ยมึงหลับตาดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไร
Che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere?
เพื่อนมาช่วยแล้ว
Davvero Don Calò?
มึงแพ้แล้ว
Un congedo quando si maritò
คุณแพ้แล้วครับผม
Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noiarci del posto.
ชิปแล้วชิปแล้ว
Don
ลงมาครับผม คุณแพ้แล้วไอ้เชี่ยอย่า
An entire garrison of troops surrendered that day.
นะลงมา เฮ้ย
Why? Because he told them to.
แล้วก็ประเทศเราก็ชนะนะฮะสงครามโลกครั้งที่2โอเคครับ part นี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีกันด้วยพบกัน part หน้าครับ